โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ กับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูกันเช่นเคยนะครับ ประจำวันที่ 25 เดือน 11 นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับผมอยากได้โปรแกรมไปใช้เองนะครับ กดได้ทุกคู่ วิเคราะห์ได้ทุกคู่นะครับผม ได้ทุกลีกนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฟรีนะครับผมแค่มีทุนที่จะเอาไปเล่นก็พอนะครับ โอเคครับสำหรับเมื่อวานนะครับเราก็วิเคราะห์บอลในคู่ของลิเวอร์พูลนะครับพบกับปอร์โต้นะครับก็จบสกอร์ไปลิเวอร์พูลชนะไป2-0นะครับสำหรับเมื่อวานโปรแกรมก็ให้เต็งไปที่ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็สูงแรกสูงเต็มนะครับ ก็เข้าแค่ราคาเต็งนะครับราคาสูงไม่เข้าเลยนะครับผมยิงได้แค่2ลูกนะครับน่าเสียดายมากๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของโลโคโมทีฟมอสโกนะครับผมพบกับลาซิโอนะครับเป็นยูโรปาลีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของมอสโกก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับมอสโกนะครับทำได้1 2 3 4 5 6 7ทำได้7ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับผม7ส่วนลาซิโอนะครับทำได้3 4 5 6 7 8ทำได้8ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับ8โอเคต่อไปก็เป็นอันดับกับคะแนนนะครับ มาดูอันดับกับคะแนนนะครับลาซิโออยู่อันดับ2คะแนน5นะครับผม อันดับ2คะแนน5ส่วนโลโคโมทีฟมอสโกนะครับผมอันดับ4คะแนน2นะครับ อันดับ4คะแนน2ก็เป็นอันดับคะแนนในรอบแบ่งกลุ่มอยู่นะครับผมเป็นกลุ่ม E นะครับผม โอเคต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากัน สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของลาซิโอนะครับเปิดออกมาต่อที่ 0.5 นะครับหรือว่าครึ่งลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ โอเคครับผมก็เป็นทีมเยือนนะครับทีมต่อนะครับต่อรองครึ่งลูกครับผมสูงต่ำ 2.5 นะครับ กดวิเคราะห์เลย โอเคครับสำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็แนะนำออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 68% นะครับ สูตรก็แนะนำให้เล่นแค่สูงแรกนะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับลาซิโอมีอยู่ 49% นะครับส่วนมอสโกมีอยู่ 45% นะครับก็ห่างกันประมาณ 4% นะครับผมก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างที่จะสูสีอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับผมมาดูสถิตินะครับผมในแมตช์ล่าสุดก็เจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับในยูโรป้านี่แหละครับผมในกลุ่ม E นะครับผมก็เป็นทางของลาซิโอนะครับชนะมอสโกไป2-0เลยนะครับผมก็ไม่สูงนะครับโอเคครับกลับมาที่โปรแกรมของเรานะครับผมจากที่เราไปดูสถิติมาแล้ว มาดูที่โปรแกรมของเราต่อนะครับผมก็แนะนำให้เล่นไปที่ลาซิโอนะครับผมก็ตรงกับสถิติที่เคยเจอกันมานะครับผมก็เล่นเต็งไปที่ลาซิโอนะครับสำหรับคืนนี้แล้วก็ราคาสูงเต็มนะครับผมไม่แนะนำนะครับผมแล้วก็ไปแค่สูงแรกก็พอนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบก็ตามมาได้นะครับผมใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้หรืออยากได้ทีเด็ดประจำทุกวันนะครับผมในโปรแกรมตัวนี้ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับก็ทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าพรุ่งนี้อยากฟังการวิเคราะห์คู่ไหนอยากดูการวิเคราะห์คู่ไหนก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ